นี่คือไมค์ตั้งโต๊ะแบบมีสายที่น่าใช้งานมากๆ ค่าตัวเพียงแค่หลักพันต้นๆ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่เสียบสายก็ใช้งานได้ทันที ตอบโจทย์ทั้งสาย stream พอดแคสต์ รวมถึง cover เพลงด้วย อีกทั้งยังมาพร้อมไฟ RGB แบบไล่เฉดสีที่มีสีสันสวยงาม บอกเลยว่าลืมภาพจำของรุ่นเดิมไปแน่นอน ใครที่ชอบไมค์แบบตั้งโต๊ะ รับเสียงดี มีไฟ RGB สวย ต้องดูรีวิวนี้ Onikuma Hoko เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ RGB ตัวนี้เลย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับ และวันนี้นะครับผมก็อยู่กับสินค้าจากทาง Onikuma อีกแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับคือ Onikuma Hoko นะครับ เป็นไมค์ตั้งโต๊ะแบบมีสายนั่นเอง ที่สำคัญตัวนี้มีไฟ RGB ด้วยนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมเคยรีวิว Onikuma Hoko ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับเป็น Onikuma Hoko สีชมพูนะครับ มีรหัสรุ่นก็คือ เอ็ม หกสามศูนย์ ซึ่งรุ่น เอ็ม หกสามศูนย์ จะมี สอง สีนะครับ ก็คือสีดำและสีชมพูนั่นเอง แต่ตัวนี้นะครับก็คือ Onikuma Hoko RGB เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ รหัสรุ่นจะเป็นคนละรหัสกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไง ฟังก์ชันการใช้งานแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ ลักษณะกล่องก็ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ตามแบบของ Onikuma นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Hoko นะครับ RGB นะครับ ยู เอส บี Microphone ตัวนี้จะสังเกตนะครับ เป็นรูปไฟ RGB นะครับ นี่เราดูที่ตัวรูปตัวอย่างของตัวไมค์ที่เขาดีไซน์ออกมานะครับ เป็นสีไฟ RGB แบบไล่ระดับนั่นเองนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการใช้บันทึกเสียงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stream โอ บี เอส นะครับ รวมไปถึงการใช้งานผ่าน Discord ด้วยนะครับ นี่เขาก็บอกนะครับว่าสามารถใช้ได้ทั้ง พี ซี พี เอส ไฟว์ แล้วก็เครื่อง Mac เลยนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะครับเป็น ยู เอส บี Type C มีประกันมาให้ถึง สอง ปีนะครับ นี่เขาก็บอกไว้ด้านล่างเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ใช้งานได้ทั้ง Gaming Streaming แล้วก็ Podcast เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ Onikuma อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับ เมื่อเราซื้อมานะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ต้องไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ จะแปะไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านข้างด้านบนก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับตัวด้านหน้าเลยนะครับ มุมขวานะครับจะมีโลโก้ของทาง Onikuma อยู่นั่นเองนะครับ ส่วนมุมซ้ายก็จะเป็นรุ่นของตัวนี้นะครับ ก็คือ Hoko RGB อย่างที่บอกไปด้านหน้านะครับ เป็น ยู เอส บี Microphone ตรงกลางนะครับก็คือ Layout ของตัวไมค์ตัวนี้เลยพร้อมกับขาตั้งนะครับ มีอะไรบ้างมาดูนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็น Tap to Mute Sensor นะครับ ลักษณะก็คือไม่ได้เป็นปุ่มนะครับ แต่จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ ก็คือเราแค่แตะไมค์ก็จะ mute เสียงให้เองเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ ตัวสีอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นไฟ RGB นะครับ มีลักษณะก็คือไล่เฉดสีนั่นเอง ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมี pop filter มาให้ด้วยนะครับ เพื่อลดเสียงลมออกจากปากครับ มันจะช่วยลดเสียงตรงนั้นได้นะครับ เพื่อให้เสียงที่เราพูดออกไปเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไว้สำหรับปรับระดับของตัวไมค์ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อให้อยู่ในระดับมุมปากที่เราต้องการนะครับ สามารถปรับก้มเงยได้ตามที่เราต้องการได้เลย ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเอง เราสามารถเอาสายลอดเข้าไปช่องนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้สายดูเป็นระเบียบยิ่งขึ้นได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานกับตัวแขนจับ หรือใครที่มีแขนจับนะครับ ก็สามารถต่อประกอบเข้าได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Layout ของตัวไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านในครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือสเปคของตัวไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ก็ที่เห็นนะครับรูปแบบการรับเสียงนะครับ Unidirectional นะครับหรือ Cardioid นั่นเองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายยาว สอง เมตร แล้วก็ขนาดไซส์ของตัวไมค์นะครับ และตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้ง Windows และ Mac เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของด้านหลังตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องเจ้าตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยนะครับ ก็คือคู่มือนั่นเองนะครับ มีรหัสรุ่นด้วยนะครับ เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ นะครับ คู่มือแค่นี้เลยนะครับ เป็นแผ่นพับสองหน้าแค่นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับ คู่มือก็เลยแค่นี้เลย ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ เสียบใช้งานได้เลย ก็จะมีการบอก Layout อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนที่ให้ดูด้านหลังกล่องนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ตัวไมค์ดีกว่านะครับ ข้อมูลคู่มือก็มีอยู่แค่นี้นะครับมาดูที่ตัวสายก่อนนะครับ ตัวสายอย่างที่บอกไปนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ สายเป็นยางนะครับ ยาว สอง เมตรนะครับ ตัวสายค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นยางนะครับ มาดูที่พระเอกของเรานะครับ ขอดูที่ตัว ขาจับก่อนแล้วกันนะครับ ถอด pop filter ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pop filter นะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นตะแกรงนะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ส่วนอันนี้ขาตั้งนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ขาตั้งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งพอสมควรเลยนะครับ ก็ด้านล่างจะมีน้ำหนักนะครับ ทำให้ตัวไมค์จะไม่โยกเยกง่ายๆนะครับ ก็มียางกันลื่นด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยลื่นนะครับ ถ้าหากโต๊ะที่ไม่ได้มีแผ่นรองแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยยึดเกาะได้ดี ทำให้ตัวไมค์ไม่ค่อยขยับเขยื้อนนะครับส่วนตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวขาตั้งนะครับ สามารถปรับก้มๆเงยๆได้นะครับ ลองปรับมาดูนะครับ แค่หมุนตรงนี้เลยนะครับ ก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับ หมุน ฝั่งนี้ซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ได้แค่ขึ้นลงนะครับ ส่วนมาที่ตัวไมค์นะครับ จะสังเกตเลยนะครับ จะมีความระยิบระยับอยู่นั่นเองนะครับ ลองดูนะ นี่ มันก็จะมีความระยิบระยับอยู่นะ เออค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมว่าถ้าเปิดไฟเข้าไปนะครับ จะสวยกว่านี้เลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไฟมันเป็น RGB ที่มีการไล่ระดับไฟมันก็จะไปเรื่อยๆเลย โดยที่ไม่ได้เป็นแบบไฟแบบทื่อๆนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีโลโก้ Onikuma อยู่ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไฟสถานะการใช้งานนะครับ เปิดปิดนั่นเองนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับหาก mute เสียงจะเป็นสีเขียวถ้าหากไม่ได้ mute เสียงนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ใช้สำหรับต่อกับตัวแขนจับหรือขาจับนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C อยู่นั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราจะใช้งานนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นำสาย ยู เอส บี Type C สอดเข้ามาตรงนี้เพื่อต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงตัวครอบไมค์นิดนึงนะครับ ว่ามันแตกต่างกับตัวรุ่นก่อนยังไงนะ อันนี้เป็น Onikuma Hoko รุ่นเดิมนะครับ ที่ไม่ได้มีไฟ RGB นะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวตรงนี้จะเป็นแบบตะแกรงนะครับ feeling ก็จะดูแบบแข็งๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบ soft ลงนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ แต่ว่ามันดู soft เลยนะครับทำให้น้ำหนักของตัวไมค์เบาลงด้วยนะครับ ขนาดก็ลองดูนะครับ เทียบด้วยสายตานะครับ Onikuma Hoko RGB เล็กกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้งานไมค์ Onikuma Hoko ตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าเสียงที่ได้รับเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไมค์ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มนะครับ ก็แค่ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ pop filter นะครับ นำสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ต่อเข้ากับด้านหลัง ส่วนด้านนี้นะครับ ก็เสียบกับ Notebook หรือ พี ซี ที่เราจะใช้นะครับ นี่ไงครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวไฟ RGB จะมีการไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับ ยิ่งถ้าปิดไฟนะ แสงจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ Onikuma Hoko เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ ตัวนี้เลยนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ ก็จะเป็นเสียงสดๆผ่านไมค์ตัวนี้เลย โดยที่ผมไม่ได้ลด noise ไม่ได้ปรับเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเสียงที่ได้ยินก็ลองฟังกันดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไมค์ตัวนี้นะครับรับเสียงด้านหน้าได้ดีมากนะครับ เพราะว่ารูปแบบการรับเสียงก็คือเป็นแบบ Unidirectional นะครับที่มีการรับเสียงตรงหน้าได้ดีนะครับ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองพูดแล้วก็หมุนไมค์ไปให้ดูนะครับ ว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินมันจะรับเสียงด้านหน้าได้ดี ส่วนรอบข้างเสียงจะเป็นยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการรับเสียงเป็นแบบ cardioid นะครับ ก็คือการรับเสียงตรงหน้าได้ดีนะครับ ส่วนรอบข้างเสียงมันก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการรับเสียงแบบ cardioid ก็คือการรับเสียงด้านหน้านั่นเองนะครับ รูปแบบการรับเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของระยะการรับเสียงนะครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าระยะการรับเสียงที่ดีที่สุดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องตะโกนหรือพูดเสียงดังขึ้นนะครับ ระยะอยู่ประมาณ หนึ่ง ฟุตหรือฟุตครึ่งนะครับ ก็ให้ดูนะครับก็ประมาณเนี้ยผมคิดว่าเสียงประมาณนี้รับได้ดีที่สุดแล้วโดยที่ผมไม่ต้องตะโกนเลยนะครับแต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนพูดเสียงดังนะครับ ก็ขยับไมค์ออกไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้เสียงที่ได้ยินจะได้ไม่ดูเป็นแบบตะโกนมากไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าระยะการรับเสียงของตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในระดับเสียงปกติเลยนะครับ แล้วก็จะถอยไมค์ไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เป็นยังไงครับ ก็เสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรับเสียงของตัวไมค์ตัวนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้ดูนะครับ ก็คือการมิวเสียงนั่นเอง การมิวเสียงก็ง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องกดนะครับ แค่สัมผัสตรงนี้ แค่สัมผัสตรงนั้นเลยนะครับ เมื่อเราแตะกลับมาอีกครั้งสถานะก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าหากเรากดมิวเสียงมันก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิว Onikuma Hoko เอ็ม เจ็ด สาม ศูนย์ RGB นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ตั้งโต๊ะแบบมีสายที่รับเสียงตรงหน้าได้ดีนะครับ มาพร้อมไฟ RGB แบบไล่เฉดสี ด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าใครซื้อช่วงโปรนะครับ เท่าที่ผมได้เห็นนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ปลายๆเท่านั้นนะใครสนใจนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าเป็นไมค์ตั้งโต๊ะที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหาไมค์ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องเซตอะไรเยอะ เพียงแค่เสียบสายก็ใช้งานได้เลยสำหรับใช้ลงเสียง stream เกม พอดแคสต์หรือแม้กระทั่ง cover เพลงนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ Onikuma Hoko เอ็ม เจ็ดสามศูนย์ RGB ตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Enjoy.